ในช่วงพิกัดทำกินตอนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ เราจะพาไปชมงานเทศกาลปลาทูและของดีแม่กลองค่ะ จัดขึ้น 16 ถึง 25 ธันวาคมนี้แล้วนะคะ และหนีไม่พ้นค่ะ เมนูเด็ดก็คือปลาทูแม่กลองขึ้นชื่อลือชานักหนานะคะ ว่าอร่อยหวานมันค่ะ แม้ว่าจะนั่งงอคอหัก แต่ก็บอกว่าหารับประทานยาก โดยเฉพาะเมนูนะคะ ชูสุขภาพค่ะ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามไปที่แม่ครัวหัวป่าเขาจะปรุงให้ดูเลยค่ะ
วันนี้ช่วงพิกัดทำกิน จะพาคุณผู้ชมไปที่งาน เทศกาลกินปลาทูและของดีเมืองแม่กลองครั้งที่ 19 ค่ะ ปีนี้มีชื่อตอนพ่อบอกให้เรารักกัน จัดขึ้นโดยหอการค้าจังหวัดสมุทรสงคราม มีนักท่องเที่ยวที่มาเลือกซื้อ เลือกชิมเมนูปลาทูกันอย่างคึกคักเลยทีเดียว ภายในงานมี 7 ร้านอาหารชื่อดังของจังหวัดสมุทรสงคราม ยกครัวและแม่ครัว มาปรุงอาหารรสเด็ดหลากหลายจากปลาทูกว่า 50 เมนู อย่างเช่น น้ำพริกปลาทู ปลาทูต้มยำ ปลาทูต้มหวาน เมี่ยงปลาทู ปลาทูฉู่ฉี่ และขนมจีบปลาทูเป็นต้น และวันนี้ทีมพิกัดข่าวนาว26 ได้ลงพื้นที่เกาะติดถึงก้นครัว ไปชมเมนูชูสุขภาพที่หารับประทานได้ยาก ซึ่งเมนูปลาทูไฮไลท์ก็คือ เมี่ยงปลาทูค่ะ ถือเป็นเมนูชูสุขภาพที่รวบรวมไปด้วยสมุนไพรต่างๆ วิธีทำก็แสนจะง่าย แค่นำวัตถุดิบมาคลุกเคล้าให้เข้ากันตามสูตรของทางร้าน เสิร์ฟกับผักสด แค่นี้ก็ได้เมนูเมี่ยงปลาทูแสนอร่อยในทันที และเมนูนี้หารับประทานได้ยากค่ะ มีเพียงแค่ที่งานเทศกาลกินปลาทูและของดีเมืองแม่กลองเท่านั้นค่ะ ส่วนปลาทูตาเตียเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายเช่นเดียวกัน เพียงแค่ล้างปลาทูให้สะอาด พักเอาไว้ก่อน จากนั้นผสมเครื่องปรุงรสต่างๆ ตามสูตรของแต่ละร้าน ต้มนานสัก 20 นาที ก็นำขึ้นเสิร์ฟ เป็นเมนูขึ้นชื่อที่หารับประทานได้แค่ที่สมุทรสงครามเท่านั้น แต่ปัจจุบันนี้ก็เรียกเพี้ยนกันไปเป็นปลาทูซาเตียอย่างที่เรามักจะคุ้นหูกันละค่ะ นอกจากนี้มีเมนูตับปลาทูผัดชา เกิดจากภูมิปัญญาของชาวสมุทรสงคราม คิดค้นนำมารังสรรค์เป็นเมนูแสนอร่อย และนี่ก็เป็นเมนูแนะนำขึ้นชื่ออีกเมนูหนึ่ง ส่วนขนมจีบปลาทูก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่หารับประทานได้แค่ที่งานนี้เท่านั้นค่ะ เทศกาลกินปลาทูและของดีเมืองแม่กลอง จัดขึ้นที่หน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรสงครามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ซึ่งคุณหมึกแดงหรือหม่อมหลวงสิริเฉลิม และหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์ผู้เชี่ยวชาญด้านการทำอาหารชื่อดัง ก็เดินทางมาร่วมชิมรสชาติความอร่อย จากเมนูปลาทูแม่กลองในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ปีนี้รู้สึกคนเยอะมากเลยอ่ะแล้วก็ ปลาทูตัวเล็กลงนะ แต่ว่าก็ยังมันแล้วก็ยังหน้างอคอหัก <laughs> แล้วก็ยังอร่อย แล้วก็ที่ได้พูดไปเมื่อกี้เนี่ยว่ามันมีวิวัฒนาการ ในการที่จะแปรรูปได้เยอะมากเลย ประทับใจมากเลย แล้วคนที่นี่ก็อบอุ่น แล้วก็จำผมได้ แล้วก็จำคุณพ่อได้ ไม่ใครจำคุณพ่อไม่ได้ละ <laughs> แล้วก็ ปีหน้า เขาบอกว่าเขาเชิญนะเพราะงั้นเดี๋ยวพี่ก็จะได้มาอีก แล้วเราพบกันใหม่ปีหน้านะครับ เราก็ได้ไปกินของอร่อย หอยดองอร่อยมาก อร่อยจริงๆเลยนะครับ แล้วหัวปลาทอดเนี่ยกรอบอร่อยดีฮะ
สำหรับงานเทศกาลกินปลาทูและของดีเมืองแม่กลองจำหน่ายปลาทูขนาด 10-12 ตัวต่อกิโลกรัม เฉลี่ยราคาตัวละ 25 บาท และด้วยราคาที่ลูกค้าพอใจที่จะซื้อเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยทำให้ 5 วันที่ผ่านมา ขายปลาทูไปแล้วถึง 150,000 ตัว คิดเป็นเงินกว่า 3,500,000 บาท นี่คือเทศกาลที่ใช้ทรัพยากรได้ลงตัวกับฤดูกาลในช่วงที่มีปลาทูเพียงพอกับความต้องการ และเหมาะสมกับจังหวะการเพิ่มมูลค่า เพื่อสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว นี่คือชีวิตชีวา พร้อมไปกับการทำกินของชุมชนแห่งนี้ค่ะ
ค่ะแหมอยากจะให้ทีวีเป็นระบบ 3D จังเลยนะคะ จะได้มีกลิ่นนะคะหอมๆของอาหารออกมาให้ได้เตะจมูกกันบ้างค่ะ เพราะว่าทั้งผู้ประกาศแล้วก็ทีมงานนี้บอกว่าอยากรับประทานอาหารกลางวันแล้วนะคะ ดังนั้นคุณผู้ชมค่ะอย่าเพิ่งรอช้านะคะ รีบไปหารับประทานกันปลาทูของไทยมีคุณค่าแล้วก็มีโอเมก้า 3 ที่คือสูงพอๆกับปลาแซลมอน ก็ถือได้ว่าราคาถูกแล้วก็สามารถเพิ่มเรื่องของสุขภาพได้ด้วยค่ะ